ย ไม่มีใครตี ทางนี้ไม่มีใครอยู่ท้าหน่อย เดี๋ยวท้าหน่อย ข้างหลังปีน
First blood.
คนเดียว ตัวเดียวตัวอยู่ เราเรื่องกับที18
เดี๋ยวได้ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ตายแล้ว
ลอม ลอมนึงเดี๋ยวเพื่อนมันมาแต่เดียว ตายเม็ดเลย ยกตี
ไม่รู้ตอนนี้กันก่อน
เองไงเนี่ยไม่ยอมซื้อปืน
อ๋อแต่ดูมันก็เพดีป่ะ
ไม่เป
ตอนนี้มันต้องเล่นกับฟอร์มาร์เรา
เราก็สืบเข้ามา มีอยู่หน้าตานี่เบอ
อืม เราไม่
เราว่ามันต้องแยกมาคนหนึ่งแล้วตัวเดียว
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
ลอมนึ่งเลย
โจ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 
เดี๋ยวเราฟันยาก่อน
มันเพลิน
โอ้ย
แต่
มันอยู่บนบ้าน
ทุกมันอยู่บนบ้าน เพื่อนลมอยู่ข้างบนตัวนึง
เราต้องไปเคฟ
น้อยอย่าจุดเป็น
First blood.
ติดหัวหนึ่ง ยาไม่มีแต่ว่า
ไหนไหนไหนเองอยู่ไหน
ไอ้คนอยู่ไหน อยู่นี่
นี่อยู่องดังดังเกเกวิ่ง ไหน
มันอยู่บนบ้าน
โอ้ยมันยิงเรา
ลมนึงอ้ายเราก็ลม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
นั่นมันจูบเปือนไอ้น้ำมันจูบเปือน
เราก็ชุบนี่
เราไม่มียา
อ๋อยาเดี๋ยวเราจากกัน
เอามาจากกลอง
มีกล้องถ่ายเดียวกัน
Double kill.
โน่นมันกำลังจะโดนลงมา โดนลงมาเดียวมันยิงลมนึงแล้ว มันมาต้องมันมา ลม
Double kill.
ตายเราไม่ได้ปัญญาดี เอามาไม่ได้ปัญญาดี
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
วันนี้มาเล่นระยะไกล
ตอนนี้มันไกลไม่ได้เดียวไง
เล่นในพีซีศูนย์ ยังเล่นปืนอะไร
มันปิดไฟ ก็
บุกเลยไหม
ไม่ต้องบุกเก็บไปไหน
ระบุกเลยนี่
ไม่ต้องเก็บ อยู่หน้าประตูนี่ตัวนึง
รู้ว่าไม่เคฟมาดักก่อน ไม่มีใครอยู่ทางนี้ ตอนนี้ไม่มีใครอยากคนอยู่หน่อย
นี่ไม่มี มีแต่ประตู มี
มันอมมันอม มันอมมันอมระวัง ระวังนะมันอม
นั่นมันโอมเดี๋ยวจริงอยู่แต่เจ้าคนนึง นั่น
First blood.
ไปยิงเราวะ
เมื่อวาน ปัญญา
นั่น
Double kill.
เก็บปืนไอ้เก็บปืนไอ้เก็บปืนไอ้
ชนะครับ ไม่ทันแล้ว กระจายดาวอยู่พอดี ได้อยู่นะ ยังเล่นปืนไล่ลาว
เดี๋ยวทำไมมันไม่ แม็กวะ
หืม
เป็นผิว
นี่ของเรา อุ้ย เล่นเลยเลย ยิงไปทางไหน
ตามยิงเป็น
รอมานี่วะ รอมา มาอยู่บ้านเน่แล้ววะ เห็นไม่ใช่มีใครนี่ตั้งนี่ อยู่นี่ไอ้คนอยู่ตรงกลางนี่
ตรงกลางไหม
เที่ยวบ้านตรงกลางนี่
เดี๋ยว
นี่มันยับอยู่ในนี่เป็น จริงมันยับอยู่ในนี้ตั้งนาน
นับ
นั่นเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
ไม่ดี
นั่น
ตาไหนเนี่ย เห็นไหนเห็นไหนเห็นไหน บ้านหลังที่ฟ้าใช่ไหม
อืม ตั้งอันนี้ไปก่อนนึง เดี๋ยวนั่นมันยับอยู่มันยับอยู่ ลมนึงลม สองสองโอตา ลมสองกับพี่น้อง
First blood.
โอ้ยอย่าก่อน เอ๊ะมันยิงเรา
Double kill.
เริ่มยิงมาจากไหน
เพื่อนชุบเลย
เองระวังระวังระวัง
เพื่อนไปกันแล้ว
เรียบร้อย 2-2กับสูตรสี
เรามีลูกโจงเราเล่นไม่เป็นนะ
เล่นตา <laughs> ไม่
เอาไหม ตั้งไว้เพื่อนเก็บเอง
เราก็ย่างลูกต้อง
เราตั้งไว้เพื่อนเก็บเองอย่างเดียว
เธอจะจุบกัน เพื่อไม่ไหว
เราเล่นไม่เป็นเราเล่น ไม่เป็น
ปืนรูนั่นดี เองไปทางไหน
ดูนี่ยังไม่โอเค
เอา
ไม่เก็บ
ระบุกเลียวนี่
ให้เพื่อนออกก่อน
นู่นนู่นนู่น เข้ามาเป็นที่เหมือนดังเนาะ
โยนบ้านนั่นนะกันนั่น นั่น แต่เราเห็นนะนั่นเราก็เลย
ยิงนะ
เรายิงไม่โตไป
เดี๋ยวเราไปทางนี้ให้
ต้องตัวอยู่นั่น
สักโคมัน
จะโก้ไป
ลอมไหม
ไม่ลง
แต่เดี๋ยวไหนก็ยิง
First blood.
ยิงเก็บได้ไหมตรงนั้น
ดีเคคนเนี่ยยิง เดี๋ยวปัญญา
เดี๋ยวถ้าเราถ้ารอแล้วเขาลงมาจากข้างบนเนาะ เรียบร้อยลอมหนึ่ง
เยี่ยม เออตรงนี้ไม่ว่าเราช่วยเพื่อน
นี่
ตัวดี
Double kill.
เรียบร้อย
โอ้
เก็บกองเก็บกอง
แม่เก็บลูกรุ่นดัดปลอกเดียว ซื้อกรอรามอะไรกันนี่
เอายังไม่เจอกอซ้ำดีอ่ะ
เอาเดินไปกรอรามกับเบอร์
อ้าว
ไม่ทันเนี่ย
เสือฟรีไปหนึ่งอันครับ
ใช่ เคยเอากรอรามมังไปมากไปไป
มาร์กก็ได้
มากไม่เป็น
นี่ก็ได้นี่ งั้น
กดตัวไหน
กดไอ้ที่ปุ่มนั่นเนี่ย อะไรตัวเราแม่นมาก คือ ทันไหมเราบุกแล้วบุกแล้วบุกแล้ว ทางนี้ไม่มีใครมา
อยู่บนบ้านตัวนี่ บนบ้านโต๊ะ โดน
ลำนึงลำนึงเรายิงลำนึงเนี่ย
ลม เรายิ่งลม
มาเดี๋ยวหน้าต่างลางนี่ บุกบุกบุก
กลางเลย นั่นเป็นวัวตัวมาแล้ว
ไหนไหนไหน ไม่มีใคร
นี่ เดี๋ยวโอ้ย
ดูไปหนึ่งแล้ว ลำนึงเนี่ย แก้วเลย
First blood.
หน้าต่างห้องมีตัวหน้าต่าง
อายา ชุบก่อนชุบก่อน มาเราชุบเองเราชุบเอง นี่ไม่ตีชุบเราไม่ตีชุบชุบได้แล้ว
ต้องมันมันก็ดึง มัน
นี่กำลังไปกำลังไป
Double kill.
ล้อมหมดตี้ครับ ถ้าชอบก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ